ไล่เอาปลาคอซื้อ ก็ต้องเปิดดอกยานมานั่น
มันเป็นโฮมไว้
มันเป็นโฮม หอยจูบก็ต้องหลายเดี๋ยววะเสีย
ผมว่าซอย อยู่ไว้ในเนาะ หลังเขาทำครบ
นี่ที่นี่ยังมีปลาหลายนี่
ระวังเด้อ
เก็บเบิกเขาแล้ว
โอ้ไปโอ้ยหักมันต้องเทวะ
โอ้
พุ่นพุ่นพุ่น
ปลามันเรียกออกได้ไหม
มึงเงี้ยเขามาพี่แล้ว
เอาปลาไหลไว้ในท่อมันออกได้วะ
ปลาไหลแบบไหน
ปลาไหลมักซ้ำนิ้วก้อยนี่ล่ะ
ออกได้แล้ว
เห็นบ่ หน้าไม้ใส่เกือบเต็มท่อมันออก
เกือบเต็มท่อต้องมันออกได้
บ่ มันบ่ล่น มันบ่หนี มันเลื่อยขึ้นได้อยู่บ่
ยืนฟอง
มันก็สิโดดนั่นแหล้ว มันโดดอยู่ในปลาไหลก็ได้
ไว้เป็นเงาะๆไว้นั่นล่ะอาม
ครับ ยังมีโดดข้ามตัว
ข้ามไปทั้งหมดหรอวะ
เดี๋ยวมันก็ข้ามมาทางนี้
ปลาตั้งแต่ปีกายนี่เนาะ ถึงปลาสลิดเนาะ
ว่าจะไปกินนี่
นี่ครับจะปลาทั้ง
เอาเนี่ย เอาถุงเลย จะดึงขึ้นมา
ของเอเล่ครับ
มันเจ็บเนี่ย
เออ หอยไว้นั่นแหละ เจ้าของหอยใส่แขนเจ้าของ
แต่ว่ามึงจับไว้
มุดเข้าไป
ว่าต้องกวนให้มันออก
เฮ้ย ปลายังตามไปแล้ว
ไปเข้าท่อไหมครับ
ปลาคอน้อยนี่ด่วนละ จกน้ำยานะ ไหลมา ไหลมา
นี่บ่ล่ะ
นี่ครับ ทุนไหล
เออ ทีนี้มาโหลดเฟืองมาไว้เห็นไป พอมื้อเช้าเอาทีมลงเมื่อวานนี่ได้เฟืองอันนี้ เพราะว่ามีปลาอยู่ในกระชังอยู่ นกมาจอบกินนกกระย่างขาว มื้อเช้าเห็นยืนอยู่เทิงนี่แหละ มันเห็น
อยู่ข้างไอ้แก่เลย ไม่เออ
นั่งของมันนี่ นี่พอนี่มา
โอ้
นี่เหยียบมันปลาดุกเด้อ
บ่มีหรอกครับ
ดงมันก็นี่ เลี้ยงปลาดุกเนาะ
เออ
ไว้บ่ ต้องเอาขึ้นดอก เขาบ่ได้มาสอนเด้
ว่าจะได้เอาลงอยู่
มาสอนได้บอกคุณเขา
ว่าไปมันโดดตาม
เอา เอา
ให้เต้าดูดิ
มีเต้าอีหลีนะ ไอ้มันเลยปล่อยลงอยู่นะ
เจ้าเห็นอยู่ติ
บอกว่าอะไรนี่
เตาเค้กเตา
ตัวนี้ดิ โอ้โห
นั่นเด้ปลาสลิดอะอาม ตัวมือตัวถอดออกมาเมื่อกี้นี่นั่นซอกนั่นไหม นั่นน่ะอยู่ใต้มือตัวนั้นไหมเห็นมันน่ะเลี้ยวไปเห็นอยู่
เห็นอยู่ครับ ป๊าด
โอ้จามจับไป เอาเนี่ยเอาเนี่ย
มันสอนบ่ได้ปลาจุ่มบ่นี่
นี่เลย โอ้ขายตัวทับที่ตัวนี้ นี่เราเสีย
30 บาทนี่
ตัดให้มันขึ้นเบิดเขาจะไฟอันกวนเอา แต่มันปากว่าสิเต้นเด้อไปเด้อ
พอมันอยู่ใต้หุ่นแล้ว ใต้เฟี้ยงหุ่นแล้ว
เอ๊ะหยุดน้ำมันนี่แหละครับเนี่ยหลายพด
ปักมือกูแล้ว
ปลาหมอ
มันเก่งไงวะแจ๊
นี่อ้วนทำแหม
เพราะปีนี้ไม่ได้ปีนี้ไม่ได้ฟิตเด้
ว่าปีนี้มีตัวใหญ่ดิ
ปลาเค็งไหม
นั่นแล้วปีบาปีกายนี่เด้
ปีกายเขาบ่ได้ตัวใหญ่ดิ
ปลาเหลือปีกายนี่เด้
ตัวน้อยๆเนี่ยเขาสอน
คือเอาจับเอาสิ
เอาใจไอ้คือแปลก
เว้ย
เอาไปเลยเดี๋ยวรอมันกัน
เบ็ดเด้ใส่ไว้
นี่ผม
บาทไปแล้ว
นี่
เรางัดเราปลาผมอยู่ได้
มันอยู่ร้อนๆนี่เลย
ไอ้ยังไม่ได้หยิบลูกแหใส่บ่หมึก
ตัวเอาสิ
เอามัน
ใส่ ปลาทิพย์ต้มห้อง
หยิบเอาไหม
ไหวตัว
ว่าได้ลูกแหมาเลยตอนนั้นไอ้ว่าได้หยิบอยู่
เสียงมันเข้มนี่ ใส่มันขอคอนะ
เอามันกบตัวนึงได้อยู่นี่
ห้องดิ
กบแจะ
ว่ายังมันแรงนี่ไอ้สายไฟยังเห็นมันตะมอยที่แรกไอ้ว่าจะอ่อนนานน่ะมันยิงเอา
ของมันเป็น
ไอ้กบไม่เบียดยังบ่
นี่เอาอันชุ่มเสียบอยู่กับว่าได้ป่ะ
ได้อยู่เดียวผมเดี๋ยวผมเป็นเดียว
เอา มาได้อีก ถามไปก่อนนี่หมด ทุกคนทุกคน